กองบังคับการควบคุมที่สาม กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์เก้า ได้จัดกำลังพลชุดลาดตระเวนและเฝ้าตรวจปฏิบัติภารกิจเฝ้าตรวจพื้นที่ตามแนวชายแดนเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมที่ที่เห็นอยู่ตอนนี้ที่เขาจับได้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวานนี้นะคะที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงบ้านศรีภูทรตำบลปากชมจังหวัดเลยค่ะหลังจากชุดลาดตระเวนได้รับทราบจากสายลับรายงานนะคะว่าจะมีการลักลอบส่งยาเสพติดจึงนำกำลังไปซุ่มเฝ้าตรวจจนกระทั่งพบชายต้องสงสัยสองคนนะคะทันทีที่เจ้าหน้าที่แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นหนึ่งในคนร้ายอาศัยความชำนาญในพื้นที่ก็คือวิ่งหนีไปก่อนแล้วก็เลยเหลือคนนี้นะคะที่ถูกจับนะคะซึ่งก็คือท้าวทองวันเพียวงเพชรอายุ
อืม ค่ะ
สามสิบเจ็ด ปีพร้อมของกลางสำคัญที่สะพายติดตัวอยู่ก็คือกระเป๋าสีชมพูภายในซุกซ่อนยาบ้าจำนวน สี่ แพ็คใหญ่ค่ะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะท้าวทองวันยอมรับสารภาพนะคะแบบจำนนต่อหลักฐานเลยค่ะว่าได้รับนะคะว่าจ้างให้ขนยาบ้าล็อตนี้มาส่งต่อให้กับเครือข่ายในพื้นที่บริเวณถนนสายบ้านปางคอมบ้านแก่งปลาปกนะคะเจ้าหน้าที่ค่ะก็ตัดสินใจวางแผนนะคะในการซ้อนแผนจับกลุ่มทันทีโดยกำลังนะคะได้ไปซุ่มรอณจุดนัดพบจนกระทั่งค่ะพบชายอีกหนึ่งคนขี่รถจักรยานยนต์ค่ะท่าทางมีพิรุธเข้ามาจอดรอรับของนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยได้แสดงตัวเข้าชาร์จจับกลุ่มนะคะทราบชื่อก็คือนายสุรศักดิ์เรือนก้อนนะคะหรืออายุ ยี่สิบเจ็ด ปีซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับสารภาพนะคะว่าเป็นคนมารับยาบ้าล็อตนี้ไปกระจายต่อค่ะ
สรุปยอดของกลางนะคะในปฏิบัติการครั้งนี้ก็คือยาบ้าจำนวน สองหมื่นสี่พัน เม็ดนะคะรถจักรยานยนต์สองคันโทรศัพท์มือถือสองเครื่องเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาหนักนะคะและหลังจากนี้นะคะก็จะต้องมีการส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสภ.ปากชมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ไม่ว่าค่าจ้างจะได้มากแค่ไหนนะคะแต่ว่าถ้าคุณกระทำผิดกฎหมายก็ไม่เคยรอดเนื้อมือนะคะรอดสายตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็พี่ๆทหารของเราเลยค่ะ
อืม ใช่ค่ะเอาคุณผู้ชมก่อนจะจากลากันวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปติดตาม